วันนี้นะฮะเรากลับมาตามหา Obby มหาสนุกกันนะครับใน Obby Creator นะครับ เราจะเจอกับ Obby แบบไหนบ้างวันนี้ Sci-Fi World โอ้ อันนี้ก็น่าเล่น อันนี้ก็น่าเล่น ลองอันนี้ก่อนดีกว่า สวัสดีครับ เล่นยังไงครับ คืออ๋อต้องนั่งรถใช่ไหม ขึ้นรถ โอเคครับ ไป ไปเลยไปเลยไปเลยอ่าต้องแปดถึงสิบสองไม่งั้นไม่ผ่านใช่ไหมอ่ะ แปดจุดสี่ น่าจะได้ <laughs> มันไม่ไป อ๋อนี่ไง สิบห้า สิบห้าแรงเกิน สิบห้าแรงเกิน โอ้โห เล่นยากจริงๆ เอาใหม่ นั่งทัวร์อย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ผมนึกว่าเป็น obby เมื่อกี้ นึกว่าต้องกระโดด ด่านใหญ่มาก อ้าวติดอีกแล้ว <laughs> รถไฟตกรางบ่อยมากเลย อ่ะโอเค Impossible Obby มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องลองดู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> มันมีแบบอยู่ๆโผล่ขึ้นมาด้วย แต่มันก็โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่แค่อันแรกนะเนี่ย มันไม่น่าจะยากขนาดนั้น อือหืออือหือนี่ โอ้โห อันนี้ก็ลื่น ไม่มีให้ยืนพักเลยเหรอ Impossible Obby ยืนตรงนี้ อ่ะ ยืนได้ What ยืนนานก็ไม่ได้เหรอ ผมโดนอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมโดนอะไร โอ้โห เออ เออ แล้วก็ยืนตรงนี้ อ๋อ สีขาว ห้ามโดนสีขาว ห้ามโดนสีขาวใช่ไหม เจ้าของแมปอยู่ไหมเนี่ย <laughs> อยากให้เจ้าของแมปมาลองเล่นดูก่อน สีขาวคือยืนไม่ได้อ่ะฮะ หายไปปุ๊บ กระโดดไปตรงนี้ มันไม่ใช่โทรไม่ใช่หรอ นี่ไงเจ้าของ เพื่อน มานำทางให้หน่อยเพื่อน เพื่อนมานำทางให้หน่อย อ๋อ ปีนตรงนี้ ปีน <laughs> ใครจะไม่รู้ นึกว่าให้มาตรงนี้ แล้วมีทางมาตรงนี้ทำไมเนี่ย เกาะตรงนี้ โอเค แล้วก็ ค่อยๆเลื่อนไป เออ เพื่อนทำมาเยอะเลยนะแมป ไปไกลเลย อืมอ่ะ เลื่อนมาด้านขวาแล้วก็ โอ้ ลืมไปว่าชิปล็อกอยู่ ต้องเปลี่ยน แล้วก็กระโดด โอ้โห กำแพงมันแคบมาก จังหวะกระโดดจะกระโดดยังไงล่ะครับ กำแพงแคบมากเลย ชิปล็อกแล้วก็เดินไป รู้ว่ามาอันนี้แต่กระโดดยังไงล่ะ กระโดดอะฮะ เกาะอย่างงู้นปุ๊บ กำแพงมันแคบมาก ก็เพื่อนลอยอยู่อะ นายลอยอยู่ไม่ใช่เหรอ อ่ะ อ่ะฮะ แล้วก็กลับมาด้านนี้ แล้วก็ปุ๊บ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ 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 แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ โอ้โห ถามหน่อย อันนี้ทำไว้ทำไมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เดินมา แล้วก็อันนี้ แล้วก็กระโดด โอ้ เมื่อกี้กระโดดยังไง มันไม่ถึงอ่ะ เพื่อนไปยืนตรงอื่นก่อนได้ไหม หน้าเพื่อนร้อนมาก กระโดดไปด้านนี้มันไม่ได้เลย แค่ยกเท้าออกมาก็หล่นแล้วมันกระโดดไม่ขึ้นเลยเนี่ย เอ๊ะสีดำนี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเหมือนเพื่อนเอามาให้ มันคืออะไรเออโอ้โห <laughs> thank you ขอบใจมากเพื่อน อ่ะฮะเราจะยอมแพ้ไม่ได้ อ่ารู้ว่าต้องเกาะอันนั้นแต่ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเพื่อนคือ อ่ามันไม่ใช่ว่าจะเกาะได้เลยไง คือมันก็ยากอยู่ สีเขียวอันนี้เหรอ อ่ะ แล้วอันไหนต่อ มาตรงนี้ จะรู้ไหมว่าต้องมาตรงนี้เอ้าเพื่อนเอาอะไรออกอ่ะ อ๋อวาร์ปมาอีกที่หนึ่ง กระโดดกระโดดกระโดดคือห้ามโดนใช่ไหมแน่ใจนะมี checkpoint หรือเปล่าหนึ่งสองอืม โอ้ผมโดน เพื่อนทำที่ยืนให้มันแบบกว้างๆหน่อยได้ไหมโดนวาร์ปมาก็ร่วงแล้วเอาใหม่กระโดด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  กระโดดอย่างนี้มันไม่สูงขึ้นเลยอ่ะมันได้แค่นี้ ต้องอ้อมหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเพื่อนกำลังพยายามแก้ให้อยู่ ฮะ ยังไงนะ ยังไงนะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกระโดดได้ แต่ผมกระโดดไม่ผ่าน เพื่อนกระโดดยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆเหรอ ใกล้ๆอืมเฮ้ยได้อยู่แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้อันนี้ยังไงอันนี้ยังไง <laughs> อันนี้ยังไง มันไม่น่าจะข้ามได้เพื่อนยังไงอันนี้ยังไง ยังไงขึ้นขึ้นมาข้างบนขึ้นมาเหยียบ อ้าวทำไมมันเหยียบได้ล่ะอันนี้แล้วทำไมอันนี้เหยียบไม่ได้ อือ <laughs> คือเหยียบข้างบนห้ามโดนข้างๆใช่ไหม ให้เหยียบข้างบน อ่ะ อ๋ออันนี้โดนได้ แต่อันนี้มันอ๋อมันเลื่อนมานี่เลย โอ้โหเพื่อน speed ของเพื่อนนี่แบบพอดีเป๊ะเลยนะ เออเอา ร่วง อ่าข้างบนมันชน เราต้องข้างๆไม่ถึงอย่างนี้แล้วก็ อ่ะ กระโดดเหรอ มาอันนี้ก่อน โอ้โหมันกระโดดไม่ไปอ่ะเวลามันเกาะกระโดดกระโดดให้ดูก่อนกระโดดให้ดูก่อน กระโดดก่อนอ่ะฮะ กระโดดให้ดูหน่อย ปึ๊บหันมากระโดดปึ๊บ โอ้โห สุดยอด กระโดดก่อนแล้วกลับหลังหรือว่ากลับหลังกระโดด อ๊ะมันไม่เกาะ เห็นอะไรสีดำๆที่พื้น <laughs> เหยียบอันนี้เหรอ อ่ะ จะส่งเราไปไหนเพื่อนไม่ได้เราขอกระโดดนี้ใหม่ มันต้องได้สิ อืม เหมือนเป็นที่วาร์ปอ่ะขอบคุณมากเพื่อน thank you <laughs> เอาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเพื่อนทำไมมาอยู่ตรงนี้ ดึงดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยขอขอขอที่วาร์ปไปตรงนู้นขอที่วาร์ปอันนึง <laughs> กำลังเซตที่วาร์ปให้ รออยู่รออยู่ โอ้โห map <laughs> เจ้าของเองยังโดน แมปไกลมากไปถึงนู่นเลยแล้วจะกระโดดยังไงเนี่ย <laughs> เจ้าของแมปยังไม่รอด แล้วยังไงต่อ อืม อืม สีขาวเหยียบไม่ได้ใช่ไหม ต้องเหยียบอันไหน เหยียบอันไหนเพื่อน อ๋อกระโดดอ้อม กระโดดอ้อม มาตรงนี้ มาตรงนี้ เออ นี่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  แล้วก็กระโดดข้ามไป ข้ามไป เอ้ย ไม่ถึง โดน เพื่อนจะทำพื้นลื่นทำไมเยอะแยะเนี่ย มาด้านนี้ เออ โอเค แล้วก็เก้าอี้นั่ง ต้นไม้ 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 เออ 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 อันนี้ โอเคหน่อย อันนี้ ไม่ยาก ไม่ยาก กระโดดไปตรงนี้ แล้วก็อ่ะ อันนี้แล้วก็ เอ้ย มันไม่ถึง มันไม่ถึง impossible มาก เมื่อกี้ทำไมมันไม่ถึงล่ะ <laughs> ทำไมเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่ ทีนี้อันนี้ยังไง กระโดดอ้อมอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่มาอย่างนี้ ไปข้างบน เอ๊ะ อ่ะฮะ เฮ้ย กระโดดได้ยังไงเนี่ย ดูสิ กระโดดได้ยังไง มันกระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย เอาเอาเอากล่องออก <laughs> อ่ะฮะ เอาอะไรมาเปลี่ยน บันไดเหรอ บันไดหรือเปล่า <laughs> เหมือนผมเป็นหนูทดลองไงก็ไม่รู้ อ่าฮะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ ขึ้นมาตรงนี้ ไม่มี checkpoint เหรอเพื่อนตรงนี้ ถึงไหมเนี่ย เออ เออฮะ เออ อ่ะ ถึงอยู่ ถึงอยู่ อ่ะ มา มา ต่อไปก็อันนี้ หมุนมาด้านนี้ อือฮึ มาตรงกลางตรงนี้ โอ้โห เป็นไม้อย่างนี้อีกแล้ว โอ้ อือฮึ อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้โหเลย อ่ะ เอ๊ะ มาถึงนี่แล้ว อืม ยังไงต่อ สีเขียว ถึงไหม ถึง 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 สีแดง สี เอา เอา สีแดงห้ามยืน กระโดดเยอะๆก็ลายตาเหมือนกัน โอ้ โดนอะไรเนี่ย แค่หมุนตัวนิดเดียว อันซ้ายใช่ไหม หรือว่าไปอันนู้น อันนี้ อืม อืม แล้วก็ อ่า อ๋อ อันนี้ อ๋อ มันจะวาร์ปมาให้ <laughs> เอา เดิน อ๋อ เดินเลย เดินเลย เดินเลยได้ โอเคเพื่อน ใจเย็น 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 นะฮะ อ่ะ แล้วก็ กระโดดอ้อมข้างๆ เอา เพื่อนออกให้เลย <laughs> เออเอ้ยล่วง แล้วก็ อันนี้ อือโอ้ อันนู้นเลยเหรอ อ้าว ถึง โอเค อ่ะฮะ โอ้ ห้ามโดนสีแดง เอาอีกแล้ว อันนี้อีกแล้ว เดี๋ยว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 สีฟ้าตรงกลางคืออะไร อ๋อ เด้งขึ้นไปได้ เด้งขึ้นไปได้ เออ มาถึงนี้เลย แล้วก็มาตรงนี้อ่ะฮะ จะผ่านยัง อีกนิดเดียว <laughs> ยังมีอีก ด่านในไกลมากเพื่อน เออ อ่ะ ต้องเหยียบอันไหนเนี่ย อ๋อ มันดีด สีฟ้าคือดีด สปริง สปริง วาร์ปมา มาอันนี้ อืม สีฟ้า อันนี้ เอ้ย มีเวลานับถอยหลังคืออะไร เอาล่วง เวลานับถอยหลังคือ คือ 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 อ๋อ มีสีขาวไหม <laughs> เพื่อนก็ใจดีเนาะ โอ้โห อืม แล้วก็ตรงนี้ โดนไหมไม่โดน อ่ะฮะ อ่ะฮะ นี่ โอ้วาร์ปมาตรงนี้ ไปยังไงเนี่ย เอา เอาวาร์ปไปวาร์ปมาจนงงเลยเนี่ยเพื่อน ต่อไปอันไหน อันนี้เหรอ อันนี้พุ่งไปข้างหน้า เออ เอออ่ะฮะ อ่ะฮะ เฮ้ย มันย้อนกลับ อ๋อ เปลี่ยนเป็นสีขาวให้ ขอบคุณ ขอ ขอ ขอสีขาวใหม่เมื่อกี้ สีเหลืองมันไปไม่ได้ มันย้อนกลับเนี่ย แล้วจะไปยังไงถ้าเกิดไปปกติมันจะไปยังไง มัน impossible มากเลยเพื่อน มันใกล้จะถึงทางออกหรือยัง เออ กระโดด กระโดด กระโดดนะ กระโดด อ่าฮะ เอ๊ะ แล้วก็เหยียบตัวละครไป โอ้ อย่างนี้ดีกว่า ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อย่างนี้ดีกว่า เออ นี่ นี่ แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ ว้ามาอีก โอ้โห ด่านไกลมากเพื่อน อือฮึ แล้วก็บันได บันได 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 ขึ้นไป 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 เฮ้ย มันหาย มันหาย ไปไหนต่อ ออกมาตรงนี้ อืม โอเค โอ้ ยังไม่หมดอีกเหรอ เหยียบอันนี้ แล้วก็ ใช่ไหม โอ้ มันล่วง มันล่วง ล่วงอีกแล้ว วาร์ปมาอีกที่หนึ่ง สีเขียว checkpoint เกาะขึ้นไป โอ้ มันเกาะยากอ่ะ อืม แล้วก็ โอ้โห วัด โอ้ย อีกเยอะเลยฮะ ตรงนู้น กว่าจะกระโดดไปตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนู้นอีก แล้วก็ตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีก โอ้โห ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพื่อน เราลายตามาก